คงเป็นสายลมที่พาความรักเข้ามาในใจ ขอบคุณที่พาหัวใจสองดวง มาพบผูกพัน ไม่กล้าคิดเลยว่าเราทั้งสอง จะได้พบกัน มันดีเหมือนฝัน จนกลัวว่าลมจะพัดหายไป ถ้าเธอเข้าใจสายลมที่พัด ผ่านเข้ามา เข้ามา เธอจะมองเห็น ว่ารักที่ตามหา มันอยู่ไม่ไกล ไกล นักดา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  ดาดา ดาดา ดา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  ดาดา ดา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  คุณหนูดาว
ไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนเลยค่ะ เพลงของใครเหรอคะ
เพลงของผมเองครับ ผมแต่งเองร้องเองทำไมครับ มัน ฟังไม่ได้เลยใช่ไหม
ใครบอกล่ะคะ ฟังได้ค่ะ แถมเพราะอีกต่างหาก ถึงว่าไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนเลยอะ นอกจากเป็นช่างภาพ เป็นอาร์ตไดเป็นไกด์ แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยเหรอคะ
ไม่หรอกครับ ผม แต่งเล่นๆเฉยๆอะ
นี่ขนาดเล่นนะคะเนี่ย ทำไมไม่อัดลงพวกโซเชียลล่ะคะ
ผมไม่ดีกว่าครับ
ทำไมอะคะ
ทำแบบนั้นมันเหมือนถูกบังคับ มัน รู้สึกเหมือนปิดกั้นความคิดของตัวเองอะครับ ผมแต่งเมื่อผมอยากแต่งร้องเมื่อผมอยากร้อง
คุณทำให้ฉันแปลกใจอีกแล้วอะ
แปลกใจนิดดีหรือไม่ดีครับ
ดีสิคะ
อ่า ค่อยโล่งอกไปหน่อย คุณ หนูดาวครับ
ค่ะ
ผมมีเรื่องอยากจะขอหน่อยครับ
ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงแล้วทำให้ได้ก็ทำให้ค่ะ
ผมจะขอให้คุณหนูดาว เลิกเรียก คุณวายุแต่ เรียกวายุเฉยๆได้ไหมครับ
โหนึกว่าเรื่องอะไรเรื่องแค่นี้เอง แค่ไม่เรียกชื่อคุณเอ้ย แค่เรียกวายุเนี่ย ได้ค่ะสบายมาก ถ้างั้นคุณก็ต้องเลิกเรียกฉันว่าคุณหนูดาวเหมือนกัน
ได้สิครับคุณ ได้ครับ หนูดาว
ค่ะวายุ
ถือว่าเรา สนิทกันแล้วนะครับหนูดาว
ค่ะวายุ
ได้โปรดเธอเธอ ช่วยมอบความมั่นใจ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ